สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ฝนตกครับคลิปนี้นะครับ ฝนตกครับผม ก็เดินทางนะครับเดินทางเหมือนเดิมฝนตกถนนลื่นก็ ระมัดระวังครับ คอยเป็นคอยไปท่านผู้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เข้าบ้านมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็มีงานแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบนี้มันต้องนอนนะครับผมว่า <laughs> นะครับ จะสตรีมสดก็ ห้าง <laughs> มีแต่ของห้างครับโอ้ยมีแนวส่วนประกอบไปย่างข่อย นี่ครับ ตอนนี้ความเร็วที่ใช้ไม่แทบไม่ถึงหกสิบนะครับหกสิบนี่แหละผมจะวิ่งหกสิบนะครับ ก็เดี๋ยวเหยียบขึ้นไป หลังจากที่ไปปลูกมันมานะครับท่านผู้ชม ฝนตก อ่าช่วงประมาณน่าจะ ตีห้านะครับผมผมมูเมียขึ้นมาตีห้าเห็นมันตกแล้วนะครับ ผมเลย รู้สึกตัวขึ้นมาตีห้านะครับ ฝนตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะตกประมาณตีสองตีสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ พายุเข้าท่านผู้ชม นะครับโอ้ยอดสวาเข่านะเถอะ พยานก็ไม่ได้เกี่ยวเขาเพราะยังดอก คอยเรียนเด้อโอ้ยคือมาใกล้ผมแต่เนาะ รถคันนี้แบบนี้ไหม นี่ไหมกำลังเสียงไหมเอาออกอย่างน้อยก็หลบมัน โอ้รถไหล ว่ามันอย่างนี้ ผมระมัดระวังตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ขนาดระวังยังพลาดอยู่ ถ้าแก่ถูกเลขอีกแล้วครับถูกเลขไอ้ ทะเบียนรถไม่ออกนะครับ ถ้าคนซื้อเปลี่ยนก็เจ้าก็ถืออยู่นะครับ มันออกแปดสามบ่เรียกอะ คันซื้อแปดสี่ก็ซื้อ ขึ้นซื้อลงซื้อหน้าซื้อหลังเพิ่นก็จะถืออยู่นะครับแต่ว่าที่ถือไอ้เต็มเต็มเลยก็คือ อ่าเป็นเบอร์รถนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ถืออ่าถือเลขออมสินเดี๋ยวเท่าแก่ว่า นะครับ รถผมนั่นแหละครับเลขที่ออกนั่นแหละครับ เบอร์เบอร์สิบสี่นะครับ ว่าท่านได้ค่าขนมน้ำเกี๊ยอยู่ ฝนตกแบบนี้ผมบ่กล้าอีหลีท่านผู้ชมผมบอกเสือผมย่าน กลัวมันลื่นนะครับฝนตกกลัวถนนลื่นมากครับ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็พลาดน้อยแล้วของหัน ตกใจ <laughs> อย่าเป็นไห้วะ <laughs> อย่าเป็นร้องไห้ โอ้ฮิตาชิรุ่นใดอะ แซด เอ็กซ์ งามเหรอวะ โอ้ไฟแห้งเหรอวะ มันจะวิ่งแรงๆแบบพวกคุณได้ไหมนี่ อยากจวดนะ แต่บอดอกยางหนา มันหลนแล้วไหมครับยางหนาก็ได้ มันเบิดร่องเบิดไล่แล้วครับยางหน้า มันพร้อมที่จะลื่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเอา ปลายทางก็ สหไทยนะครับ สหไทยครับ ใส่แป้งอุดรท่านผู้ชม นะครับ โอ้ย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  โอ้ ฝนแห่งย่านอยู่ ฝนผมว่านี่ฝนตกทั่วฟ้านะครับนี่แบบเนี้ยทั่วฟ้าบ่ท่านผู้ชมว่า พวกเจ้าว่าฝนตกทั่วฟ้าบ่เนี่ย ทางไหนตกก็ คอมเมนต์มาบอกน้ำในกันในเด้อนะครับฟังใดตกบ้านใดตกจังหวัดใดตกอะไร นะครับ คอมเมนต์มาบอกเลย นะครับ อากาศแบบนี้ผมว่าทั่วฟ้าแล้วนะ ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้อง พี่ก็สบายสบาย แฟนผมว่าจะไปขึ้นภูทับเบิก ฝนตกว่าได้ขึ้นซ้ำ บ่กล้าขึ้นว่าท่านมันสั้น <laughs> ตอนนี้กำลังกลับบ้านครับ เบรกครับเบรก เลี้ยวเขาปั๊มในเติมก๊าซว่างันเก็บว่าได้มันมึน แถไปเลยแม่โอ้ยสนอกเงือดไหล เลี้ยวออกอะสิออกว่าได้ มันลื่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็เป็นไฟแดง โนนศิลานะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านไฟที่ที่มาทำนะครับ ที่รถบรรทุกชอบมาจอดทำกันก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นร้านไฟ ร้านอ่า ไอ้ผมมาที่ถามท่านผู้ชมมาเนี่ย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  หลอดไฟใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ มันขาดได้วะนี่ มันมันมันบ่ติดเนี่ยตอนเนี้ย นะครับเห็นปะ ไม่ติดนะครับ มันไม่ติดมันขาด เฮ็ดยังไงสันนี้เดี๋ยวเนี่ย เฮ็ดยังไง ว่าจะไปให้อ่าร้านเขาทำให้อยู่ แต่ว่า แต่ว่า มันฝนตกพี่น้อง นะครับอดเอาซะก่อน ฝนตกครับอ่าเฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่ครับตอนนี้เราก็ออกจากไฟแดงมาแล้วครับ ที่เกียร์ห้านะครับ เบิ่งถนนรถพี่น้องเหลี่ยมดีปะตอนนี้ยังลงเม็ดอยู่นะครับฝนนะครับ ยังไม่หยุดนะครับยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปตั้งลางไงพวกเจ้าได้เบิ่งหรอกมันฝนตกเบิ่งข้างเทิงแล้วกัน นะครับดูบนรถแล้วกันนะครับ ฝนตกครับ รถข่อยล่างมาไม่ไม่โอ้ยเอาอีกแล้วฝุ่นดิ <laughs> หน้านี้เขาก็ล้างล้างนิดหน่อยนะครับล้างแน่ว่าล้างแน่นะครับอ่านี่ ผู้ใดมันก็ล้างรถ ส่วนผมอ่า จะค่อยๆขีดน้ำหมดหรอก <laughs> ล้างออกมากับว่าอย่างที่คือเขา นะครับ น่าจะหัวสุดท้ายแล้วเนี่ยฝนนะหัวสุดท้ายเดี๋ยวว่าได้เกี่ยวแท้ละเขา อันนี้เป็นแบบเนี้ย แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวเด้อให้ได้เกี่ยวนะเด้อ นี่นะครับ ไป ไอ้น้ำจากรถใหญ่พุ่นนะ ป่งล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 งออกอยู่อย่ามาเล่นไกลรอดเด้อท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดใส่นี่แต่มันถือเพียงแหน่ นะครับ ก็จะใช้ความเร็วอ่า ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม บ่รู้อ่ะผู้อื่นก็ใส่คือเก่าแหละแต่ว่าผมผมบ่กล้านะครับต้องบอกตรง ต้องต้องต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่า ผมบ่กล้านะครับถ้าฝนตกนี่แล้วเลยผม ให้ตัวผมขับไปอยู่อ่ะ โอ้วอลโว่ สี่ร้อยสี่สิบแรง รถในฝัน รุ่นในฝันเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับผม วันศุกร์แป้งไปลงพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ท่าเรือสหไทยนะครับ อาทิตย์นี้ได้เที่ยวเดียวท่านผู้ชม นี่แหละครับเที่ยวเดียวกับเที่ยวนี่แหละ อาทิตย์ละเที่ยวเองไหนท่านผู้ชมว่า คักวะ กับอ่าเที่ยวเที่ยวนั้นตีเปล่านะครับไม่นับเอาไม่นับไม่นับเที่ยวนะครับถือว่าได้ครึ่งเที่ยวตีเปล่าไม่นับครับตีเปล่าเที่ยวเดียว แล้วก็เรียนอันนี้เที่ยวเดียวนะครับ ไล่ให้ฟังเลยนะครับอยากจะไล่ให้ฟังนะครับ สำหรับเจ้าของรถนะครับ ตีเปล่าลงมานะครับ ตีเปล่าลงมานะครับ สำหรับเจ้าของรถนะครับ ที่ผมอ่า อ่าพ่อสิเดาออกนะครับพ่อเดาเอานะครับ ก็ อย่างปูนนะครับวิ่ง เก้าพัน นะครับ ให้ลูกน้องไป เจ็ดพัน นะครับถ้าแก่เหลือ สองพัน นะครับตีเปล่านะครับ ก็เหลืออยู่แค่นั้นนะครับวันหนึ่งนะครับถ้าแก่ก็เหลือ สองพัน นะครับ อย่างเที่ยวนี้นะครับหนักไปหนักกลับนะครับถ้าหนักไปอย่างนี้นะครับ อ่า โอ้หมื่นแต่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 ถนนเป็นคลื่นครับท่านผู้ชม อย่างอย่างเที่ยวนี้นะครับเที่ยวนี้ก็ หนักไปนะครับ หนักไปก็ตีไว้ประมาณหมื่นสามนะครับ เนี่ย หมื่นสามเท่าแก่ให้เรามา หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองแล้วกันอ่ะเท่าแก่ให้เรามา หมื่นหมื่นสองเอา แต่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 ไม่ถึงนะครับนี่นี่ผมไล่คร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ เท่าแก่สมมุติว่าเท่าแก่ให้มา ให้มาหมื่นสองเอาหมื่นสองแล้วกันนั่นแหละเท่าแก่ให้มาหมื่นสอง นะครับ ค่าบรรทุก เอามาก็ประมาณหมื่นสามนะครับผมตีไว้นะครับเฉลี่ยให้นะครับ ก็เท่าแก่ก็เหลืออยู่พันหนึ่งนะครับ แล้วก็เท่าแก่ก็จะได้ขากลับอีกนะครับปูนเก้าพันนะครับแปดแปดพันเก้าพันเท่าแก่ก็เหลือบวกกับอีกนี่พันหนึ่งนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเก้าพันหมื่นนะครับ สำหรับเถ้าแก่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากเล่นรถอยากออกรถก็ ลองไล่เบิ้งนะครับถ้าเราขับเองก็ อ่าเสียแต่ค่าน้ำมันครับ ค่าน้ำมันเที่ยวหนึ่งก็ ไปกลับก็ตีไว้เลยตีถิ่มๆไปเลยนะครับเที่ยวละหมื่น นะครับแต่ที่จริงมันไม่ถึงหรอกครับ ที่จริงไม่ถึงนะครับบางเที่ยวก็เจ็ดแปดพันนะครับ บางเที่ยวก็หกพันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใกล้แต่ไกลนะครับบางทีเขาไปลงสระบุรีอย่างนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเที่ยวละหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าเลยแหละหมื่นห้าหมื่นหกนู่นแหละนะครับสำหรับที่อ่าคนออกรถมาขับเองนะครับ ออกมาขับเองไม่ต้องจ้างลูกน้องนะครับก็จะเหลือ หมื่นยั่งนะครับหนึ่งหมื่นยั่ง วิ่งแลนตะปูนนี่ก็หมื่นอยู่แล้วท่านผู้ชม นะครับ สำหรับอ่าผู้ใดที่สอบถามเข้ามานะครับว่าออกรถอ่ามาเรียนเองเพียงไหนดีบ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ดีย่างเสียย่างครับ ออกรถมาก็รถตัวเองก็มีค่าใช้จ่ายก็บำรุงรักษานะครับหนึ่งเปลี่ยนยาง สองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ พวกนี้นะครับมันเป็น อะไรที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่เราหาได้ เบิ้งสาราเหลียงดูท่านผู้ชม <laughs> แต่เราหาหาได้เยอะกว่านั้นครับ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมีเงินมีทองกับเมียนมันเลยท่านผู้ชม อย่าไปรีรอนะครับ อย่างผมก็ ผมมีเงินนะครับถ้าผมมีตังค์มีเงินเนี่ยผมเอาแล้วนะครับ ย่านไปบ่รอดวะ ทำไมถึงย่านไปบ่รอดนะครับย่านหางานบ่ได้นี่แหละท่านผู้ชม ช่วงนี้งานก็อึดอยากด้วยนะครับ งานอึดครับท่านผู้ชมงานไม่ค่อยมีนะครับขนาดรถบริษัทรถผมเคยวิ่งนะครับ เคยวิ่งปีหนึ่งอย่างงานไม่มีก็แปดเที่ยวเก้าเที่ยวนะครับ อันนี้ <laughs> สี่ห้าเดี๋ยวเนี่ยทุกวันนี้เหลือสี่ห้าเที่ยวนะครับ ต่อต่อเดือนนะครับ ก็อย่างเดือนนี้ก็กลางเดือนแล้วเนาะ กลางเดือนก็ นี่ครับเที่ยวสามท่านผู้ชม นะครับนี่เป็นเที่ยวสามของผมนะครับกลางเดือนแล้วนะครับ เองเนี่ย ก็เกี่ยวอ่ะคักแนวอ่ะ กลางเดือนแล้วนะครับ นี่เที่ยวที่สามครับ เองเนี่ยเฮ็ดจังที่เป็นแต่ถือรถยึดบ่ ถ้าเป็นอ่า ขับเองนะครับงวดก็ถ้าเป็นมือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณหกหมื่นนะครับงวดนะครับรถ รถอ่าหัวลากนะครับมือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณหกหมื่นนะครับค่างวด หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นพุ่นละไป อ่าหกเจ็ดหมื่นอยู่ที่ดาวครับดาวมากดาวน้อยนะครับ แล้วก็ มือสองก็น่าจะอยู่ประมาณสี่หมื่นนะครับ สามสี่ห้า นะครับประมาณนี้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ดาวเหมือนกันครับ ดาวมากก็ผ่อนน้อยครับดาวน้อยก็ผ่อนมากครับเป็นธรรมดา นะครับผม ก็ ก็ดีอยู่ครับท่านผู้ชมดีดีอยู่นะครับไม่ได้ว่าไม่ดีเด้ ดีอยู่นะครับ รถพวกนี้คือหาตังค์ง่ายนะครับหาตังค์ได้ไวนะครับไม่ใช่หาตังค์ง่าย ตีเอาเอาท่านผู้ชมตีเอาเดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งสิบเที่ยวนะครับเที่ยวละหมื่นนะครับ ก็เป็นแสนหนึ่งนะครับ โอ้มืดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยพอเห็นยังดอกของเจ้า ไปแบบมืดๆนี่แหละฮะ อ่า สิบเที่ยวก็แสนนะครับถ้าขับเองนะครับหักค่ารถออกไปค่างวดรถนะครับ หักค่างวดรถออกไป ตีไว้หกหมื่นนะครับหักค่างวดรถออกไปหกหมื่นเหลือสี่หมื่นครับ เก็บนะครับเก็บ เก็บไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อ อ่าไว้ตัดสอมมันดูแลรักษานะครับช่วงงานไม่มีนะครับ ก็จะได้เอาตังค์ตรงนี้แหละไปจ่ายค่างวดนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ลองคิดดูนะครับผม ผมว่ามันได้อยู่แล้วแหละถ้าออกมาต้องดิ้นรนครับ งานมันจะมายังไงมากับรถนั่นแหละครับ <laughs> นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาไปคิดดูนะครับถ้าผู้ใดมีเงินมีทองอ่ะจัดเลย นะครับ เห็นดีด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ